พลอยแดงอาฟริกาคู่นี้ก็สีแดงสวยนะครับ แดงชมพูครับ ไซส์ก็ ไม่เล็กนะครับ คู่นี้ พลอยแดงอาฟริกาสีแดงชมพู แดงเข้ม ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ ก็ลองชั่งให้ดู ว่าประมาณอยู่เท่าไหร่ สามกะรัตแปดสิบ เม็ดนี้สามกะรัตแปดสิบ เม็ดนี้ สามกะรัตสิบ เม็ดนี้สามกะรัตสิบก็เป็นเหลือบนะครับเหลือบสวยนะครับ เป็นเหลือบ สามกะรัตสิบเป็นเหลือบสวยครับสองด้านเลยครับ สามกะรัตสิบก็ไม่เล็กนะครับ พลอยแดงอาฟริกา อันนี้ก็เป็นเหลือบนะครับรอง ก็เป็นเหลือบวิ่งไปวิ่งมานะครับเป็นเหลือบ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับ